โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา 9 นาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์ครับที่ 20 เดือนธันวาคม 2567 นะครับนะครับ ก็ใกล้ละเหลืออีก11 วันใช่ไหม ที่เราก็จะหมดปี 67 แล้วครับ ขึ้นปีใหม่แต่ยังเป็นปีมะโรงอยู่นะ ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยยังไม่เปลี่ยนปีนะ 29 ตรุษจีนเปลี่ยนปีมาเสงนะครับ มันจะต้องมีขั้นตอนนะ ฉะนั้นทุกบอกทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันจะให้ชัดเจนนะครับ ต้องหลังนะหลังเมษาแล้วครับ หลังเมษาทุกอย่างลงตัวครับนะ ไม่ว่าจะเป็นของจีนนะ ของฝรั่งนะ ของไทยนะฮะ เรียกว่าเอากันเต็มที่แล้วครับ ต้องหลังเมษา เราเลยจะพยากรณ์ว่าเหตุการณ์ต่างๆเป็นยังไง คือในช่วงเนี้ยถึงมีนานี่นะ มันยังเป็นเรื่องเก่าๆครับเหตุการณ์ต่างๆมัน ยังพัวพันอยู่ครับ ไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เรา ได้สดชื่นนะครับ <coughs> ครับวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้เรื่องคราส เรื่องสุริยคราสจันทคราสเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกัน มันสำคัญมากนะ เพราะว่าเวลามันเกิดคราสเนี่ยนะหมายความว่า ถ้าจันทคราสเนี่ย ก็โลกอ่ะ ไปบังแสงจากดวงอาทิตย์มาทำให้จันทร์มันมืดนะ แล้วถ้าสุริยคราสก็คือจันทร์ไปบัง ดวงอาทิตย์มันโคจรอยู่ในเส้นรุ้งเส้นแวงองศาเท่ากันนะครับนะ มันก็เลยทำให้ มืดไปชั่วขณะนะครับนะ ตอนนี้มันมีประเภทคราสเต็มดวงและคราสไม่เต็มดวงอะนะ มันมีผลยังไงครับ มันมีผลครับ มีผลทางธรรมชาติ หมายความว่าบนท้องฟ้า อวกาศนี่นะ ถ้ามันมีอะไรมืดขึ้นมาเนี่ยมันร้อนอยู่ในเพราะที่มันร้อนอยู่แล้วนี่นะ มีอะไรบังปั๊บเงี้ยมันจะตรงนั้นมันจะเย็นในตรงที่มันมืดมันจะเย็น พอเย็นปั๊บไอ้ลมร้อนมันก็จะวิ่งเข้ามาครับนะ เอาง่ายๆคุณอยากจะทดลองว่า เวลาคุณไปอยู่กลางแจ้งนะกลางทุ่งนะ แล้วก็เงี้ยคุณ ร้อนกำลังแดดตรงหัวเลยนะตอนเที่ยง คุณลองเอาไปกลางร่มแล้วยืนตรงกลางแดดนะ คุณรู้สึกว่าจะมีลมเย็นพัดเข้ามาที่ร่มคุณนั่นแหละที่คุณยืนนะคุณต้องมีเงาไงนั่นแหละ อันนี้คือธรรมชาติง่ายๆนะแล้วถ้าบนจักรวาลมันใหญ่กว่านี้ครับนะ มันมืดสนิทเลยครับนะ แล้วเวลาบนท้องฟ้าเนี่ยมันวิ่งเข้ามาเนี่ยมันไม่วิ่งธรรมดานะ พอลมมันวิ่งเข้ามาเนี่ยลมคราดนะฮะมันวิ่งเข้ามาเนี่ย มันพาไอ้มวลสารแม่ธาตุไอ้แร่ธาตุต่างๆนะบนท้องฟ้านี่นะไฟฟ้าสถิตบวกลบเนี่ย มันเข้ามารวมหมดเลย พอรวมปั๊บมันวิ่งมาเร็ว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 ครับพอเร็วเข้ามันก็หมุนดิครับ หมุนเป็นวงกลมครับที่มันหมุนแบบไปที่เราเห็นพายุหมุนใช่ไหมน่ะ มันหมุนเข้ามาเลยครับ คุณลองเอาอะไรมาปั่นไปอย่างพัดลมเนี่ยมันหมุนเงี้ยเนี่ย มันก็เกิดพลังครับพลังเสร็จแล้วมันก็จะใช้เวลาประมาณ15วันถึง30วันนะครับนะ ที่จะเข้ามา ปะทะบนโลกนี่แหละครับนะก็จะเกิดเป็นลมพายุอะไรต่างๆโอดีเคนบ้างอะไรบ้างนะ แล้วแต่ ก็เกิดจากคราดครับ ผมสังเกตถ้าปีไหนคราดหลายครั้งนะฮะ จะเกิดภัยธรรมชาติรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวพายุฝนไต้ฝุ่นน้ำทะเลอย่างเงี้ยนะ ปีหน้านี่แหละครับนะ ปีที่ผ่านมาปีนี้67นี่ครับมันก็มีคราด6ครั้งนะฮะ ตามที่เคยออกอากาศไปนะ แต่ปีนี้นะครับปีนี้68ใช่ไหมมันจะมีคราดนะฮะเอางี้เลย คราดแรกนะครับมีเกิดสุริยคราส วันที่28กุมภาพันธ์2568ตรงกับวันศุกร์ครับนะฮะ ขึ้น4ค่ำ เดือน4ปีมะโรงครับนะฮะ อันนี้ก็คราดมันอยู่ที่เดิมนะฮะ คราดเหมือนปีที่แล้วอะนะฮะ เหมือนปลายปีที่เกิดน้ำท่วมมาแหละ แล้วก็ วันที่14มีนาคมนะครับก็เกิดจันทคราส จันทคราสนะครับนะฮะ ก็ที่เดิมนั่นแหละครับนะฮะราศีมีนกับราศี กันราศีสิงห์นั่นแหละนะฮะ ราศีมีนเป็นหลักครับนะฮะ เพราะโลกโคจรอยู่ตรงนั้น แล้ววันที่29มีนาเนี่ยครับนะเนี่ย เห็นไหมปลายเดือนกุมภากลางเดือนมีนาแล้วปลายเดือนมีนาครับ29มีนา68ก็เกิดสุริยคราส คราส3ครั้งนี้จะเกิดผลไงครับนะ มันก็จะเกิดมีลมมีฝนนะครับนะ ถ้าในช่วงเมษา ปีนี้เมษาพฤษภาก็จะมีฝนตก ถูกต้องตามฤดูกาลนะฮะ แล้วพอไปเข้ากรกฎาก็เข้าหน้าฝนก็อาจจะมาตามปกตินะฮะ แล้วก็ปลายปีปีนี้นะครับมันจะเหมือนที่เราประสบตรงนี้แหละ จะเกิดภัยธรรมชาตินะครับฝนตก ทางเหนือก็อย่าลืมครับมันจะมีซ้ำนะฮะมีซ้ำแน่ คือวันที่23สิงหานะครับ2568นะครับ เกิดสุริยคราสวันที่23สิงหานะครับนะฮะ อันนี้คราสมันจะย้ายแล้ว มันจะย้ายไปราศีกุมแล้วนะครับนะไปราศีกุมแล้วครับ แล้ววันที่8กันยา68นะครับก็เกิดจันทคราสนะครับ เกิดจันทคราสนะครับอันนี้ย้ายแล้วนะอันนี้จะเกิดเหตุใหม่แล้วจะไปย้ายที่ราศีกุมแล้วครับจะมีลมแรงนะฮะมีลมแรง เขาปีที่แล้วนี่มันจะน้ำแรงนะอย่างต้นปีนี้จะน้ำเพราะราศีมีนมันก็ธาตุน้ำ แล้วก็น้ำทะเล แล้วตอนนี้พอปลายปีนี้ก็จะเกิดที่ราศีกุมครับธาตุลมครับโอ้ลมแรงนะ ลมพายุมาแรงครับนะมาแรงนะครับนะ ก็จะมี23สิงหาแล้วก็8กันยาจันทคราส แล้วก็22กันยา เกิดสุริยคราสครับนะ ฉะนั้นสิงหากันยาตอนนี้เนี่ยนะ มันก็จะไป ช่วงกับตุลาไง เข้าตุลาเลยไหมตุลาปลายฝนนะครับพฤศจิกาต้นหนาวนะครับตรงนั้นแหละครับมันจะไปลงหนักอีกนะครับฉะนั้นก็อย่าประมาท ว่ามันจะไม่เกิดรัฐบาลจะแก้ไขก็แก้ให้ดีนะครับแก้ให้ดีนะไม่ใช่จะซ้ำรอยเดิมมาครับนะแสดงว่าแก้ไม่ถูกจุดนะครับนะ คือผมว่านะ ไอ้กรณีน้ำท่วมบ้านเนี่ยผมเห็นแล้วทั้งภาคใต้ภาคเหนือนะครับนะ คือไปปลูกบ้านชั้นเดียวอ่ะ บ้านชั้นเดียวแล้วก็เวลาน้ำมันลงมามันก็ท่วมดิครับ มันท่วมจริงครับนะแล้วก็ไปปลูกบ้านอยู่ตีนเขาเงี้ยนะเชิงเขาเงี้ยนะใกล้ภูเขาเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องไป เอาอย่างเขานะถ้าเรารู้ตัวนะ แฟนๆ FC ทั้งหลายที่ฟังรายการอยู่นะครับนะ ไปดูฮวงจุ้ยซะหน่อยดูทำเลซะหน่อย ที่ไหนมีภูเขานะฮะเราอย่าไปอยู่ใกล้เขามาก ต้องห่างครับ แล้วห่างก็ต้องดูว่าไอ้ตรงเส้นที่เราปลูกบ้านไปอยู่นั่นน่ะ มันมีทางน้ำไหลดีไหมเห็นไหม มีคลองไหมมีแม่น้ำไหม อย่าประมาทครับเพราะว่าเราบ้านมันแต่ละทีปลูกตัวลงทุนไม่ใช่บาทสองบาทก็เป็นล้าน แล้วทั้งครอบครัวทรัพย์สินต่างๆอยู่ในบ้านมันก็พอวอดวายหมดแล้วครับนะ นี่แหละครับก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ย โหราศาสตร์นะฮวงจุ้ยนี่นะ เขาใช้กันมาเป็นหมื่นปีพันปีแล้วนะครับนะ แล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยแหมถือว่าเก่งเหลือเกินนะไม่สนใจนะเป็นคนยุคใหม่ มันหนีไม่พ้นธรรมชาติหรอกครับ ธรรมชาติมันของมันไม่มีมันมีใหม่ครับมันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มันอาจจะเกิดปรากฏการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมันซ้ำรอยเดิมทั้งนั้นแหละครับนะ ฉะนั้นถ้าเรารู้จักแก้นะครับนะมันไม่ยากไม่ยาก แล้วทุกวันนี้คนเจ็บป่วยเยอะเพราะอะไรครับโอ้โหไม่ใช่อะไรครับนะ อาหาร อากาศ อารมณ์ มันแปรปรวนมันเปลี่ยนไปตามเรื่องธรรมชาติมันแปรปรวนเนี่ย เดี๋ยวนี้ปั๊บเดียวมาพอจะเข้าหนาวเนี่ยฝนจะหมดปั๊บมาแล้วไอ้ PM.25 ละ มาแล้วเป็นไงอากาศเสียไง เพราะอะไรครับฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะมาจากไหนครับอันดับแรกก็มาจากโรงงานต่างๆก่อนนะครับ อีกอย่างที่เราไม่เคยได้สังเกตครับ บนท้องถนนนี่แหละ รถมันไปติดโคลนติดดินมาแล้วก็วิ่งกันฝนตกมันก็ ชะเอาฝุ่นเดี๋ยวไปติดดินหยดพอแห้งปั๊บเดียว มันก็รถวิ่งอีกมันก็กลายเป็นฝุ่นขึ้นมาครับนะมันก็ขึ้นมาบนอากาศอะ ฉะนั้นผมบอกกรุงเทพไม่น่าอยู่ครับนะรถมันเยอะแล้วก็ควันรถอีกอะไรอีก นี่แค่นี้แหละครับถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับเราหลีกเลี่ยงมันได้ก็เลี่ยงซะนะ แล้วเราก็จะมีสุขภาพที่ดี อายุที่ยืนขึ้น แล้วการกินอาหารก็เหมือนกันเลยครับนะผมเตรียมไว้หมดแล้วครับนะ ไอ้อย่างเงี้ยมันมีอยู่สองอย่างที่เราลืมเลยไปนะ โบราณก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ การจิบน้ำชาเงี้ยนะ น้ำชาเนี่ย <laughs> มันเป็นการล้าง ไอ้สารพวกสารพิษต่างๆที่มันเจือปนเข้ามาเนี่ย มันล้างนะฮะ มันมีหลายรสนะ5 รสมี5 รสนะน้ำชานี่นะ ของไม่ว่าญี่ปุ่นก็ดี เกาหลีก็ดีไต้หวันจีนฮ่องกงนี่นะครับนะเขาจิบน้ำชาครับ เนี่ยจิบน้ำชาครับนะดูแลสุขภาพ พอเรากินปั๊บเอ๊ะมันมีอาการอย่างนี้ปั๊บเราไปตรวจเช็คเลยว่าเราเป็นยังไงสุขภาพดีไหมไปหาหมอแม่ซะหน่อยอะไรเงี้ย แต่สมัยใหม่นี่มันก็ไปตรวจ เลือดนะครับแล้วก็เสียเงินหน่อย ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะเสร็จแล้ว ของฝรั่งเขาก็มีเหมือนกัน เขาก็มีครับเรื่องซุป ไอ้ซุปที่เขากินก่อนอาหารนี่นะครับนี่แหละครับมันบำรุงร่างกาย แล้วมันก็รักษาอาการป่วยไข้จะเป็นหกเป็นหวัดหรืออะไรเงี้ยมันมีหมดแล้วครับนะ สิ่งที่ผมพูดนี่ครับผมเตรียมพร้อมเอาไว้ที่ในโครงการนี้นะครับฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยโฮโรเฮลตี้นี่แหละ เราจะมีเช้าๆดื่มซุปกันนะครับดื่มซุปก่อน เสร็จแล้วบ่ายๆเที่ยงๆเนี่ยเราก็จะสุกจิบน้ำชากันนะครับจิบน้ำชายามบ่ายนะคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับเราไม่เอากาแฟนะฮะเราเอาน้ำชาและน้ำชาสมุนไพรครับเราจะมีหลายอย่างเนี่ย โอ้เตรียมมาเยอะมากครับอู้ เรียกว่า คือเนี่ยทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยเราลองมาแล้วแล้วมันดีนะ แต่นี่จะทำยังไงอ่ะ เราจะให้มีเพื่อนเราที่เรารักและคนที่เราชอบอยู่นะ ได้มีโอกาสเหมือนผมบ้างตรงนี้แหละครับนะก็เลยว่าทำโครงการนี้ขึ้นมาดีไหมดีแล้ว ก็อาจจะคนยังไม่ค่อยเชื่อช่างเขา ถ้ามันเชื่อมากเราก็รับไม่ไหว เอากันพอดีพอดีครับนะก็ใครที่สมัคร FC นะครับทุกคนเราผมให้หมดแหละ ให้เกียรติหมดเพียงแต่ว่า เราจะให้เวลาขึ้นไปพักนะ สำหรับ FC ที่มีบัตรถาวรเลยนะก็จะไปใช้ได้ตลอดชีพนะ ขึ้นไปพักกัน เดือนละ3 วัน ถ้ายกเว้นถ้าเรามีอาการไข้ป่วยขึ้นมาเป็นมะเร็งหรืออะไรที่ต้องไปพักฟื้นเป็นอาทิตย์เราก็จะจัดให้เป็นเคสๆไปนะครับนะเนี่ย มันต้องทำอะไรต่างๆเยอะแยะครับนะ ก็เลยไม่เป็นไรครับนะ เราไม่รีบ ที่ไม่รีบเพราะอะไรเพราะว่า ที่ตอนนี้มารีบทำเร็วเพราะอะไรครับเพราะว่าจะมีสงครามโลกไง มีสงครามโลกเราต้องรีบเตรียมแล้ว ถ้าสงครามโลกอะไรต่างๆมันก็จะแพงขึ้น วัตถุดิบก็ดีอะไรก็ดีแล้วถ้าเราไม่มีทุนนะครับไม่มีเงินนะทำอะไรไม่ได้เลยของมันแพงหมดนะครับนะแล้วคนก็หนีสงครามด้วยโอ้เยอะแยะนะต้องค่าใช้จ่ายเยอะ ตอนนี้เรารีบทำซะก่อนเตรียมการซะก่อน ผมกะว่าจะให้เสร็จภายใน3 ปีนะ4 ปีสงครามเนี่ยสงครามมันก็ลามเลยนะ เนี่ยผมเตรียมดูไว้หมดแล้ว ตอนนี้บางเรื่องเนี่ยมันพูดออกนี่ไม่ออกสื่ออย่างนี้ไม่ได้ เขามีกฎข้อบังคับห้าม พูดแรงไปก็ไม่ได้พูดให้คนหวั่นไหวสะเทือนมากก็ไม่ได้ หลายอย่างครับนะผมก็ต้องพูดกลางๆครับพูดกลางๆเพียงแต่บอกไอ้อย่างนี้ไม่ดีนะแล้วก็เรามาคุยกัน นะมาคุยกัน คือต้องคุยนอกรอบอ่ะคุยต้องคุยหลังไมค์นะมันอย่างเงี้ยก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ย สิ่งที่คิดจะทำนี่นะฮะ เราเตรียมการมานานแล้วครับ20 กว่าปีนะ ติดขัดอะไรมีปัญหาอะไรมันมีปัญหาหลายอย่าง หนึ่งถ้าเราเก่งทางวิชาการมีภูมิปัญญาดีอยู่แล้วนะ ไปมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายข้อระเบียบของทางราชการเฮ้ยคุณไม่ได้เป็นหมอก็มาแนะนำอาหารการกินไม่ได้นะอ้าว ขนาดแนะนำน้ำชานะบอกมันเป็นยงเป็นยาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมีใบแพทย์ไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ มันเสียเวลาตรงนี้นะไปเยอะมากแต่ตอนนี้เตรียมพร้อมหมดแล้วเรามีพร้อมหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็น แพทย์ประยุกต์แพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทย เฉพาะแผนไทยเราเนี่ยมี5 ใบเข้าไปแล้วนะ ทุกคนพร้อมที่จะเป็น อะไร เป็นผู้แนะนำได้แล้วครับนะแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะ แล้วก็โรงพยาบาลนี่ก็ต้องทำแบบประยุกต์นะครับนะเอาทันสมัย เอาจีนฝรั่งไทยเอาให้หมดเลยนะแต่จะเอาไทยนำร่องก่อน จีนนำร่องก่อนนะครับนะ แล้วก็ สากลก็ค่อยๆตามมาทีหลังเพราะอะไร เพราะนั่นต้องลงทุนเยอะ ซื้อพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาเชื่อถือนะ เช่นตรวจปอดตรวจเอ็กซเรย์ทะเลเงี้ยนะ เนี่ยเอาไว้ทีหลัง ครับวันนี้ก็เลยบอกคุยกันมาฮะมันเป็นยังไงนะ ก็ บอกคร่าวไปแล้วนะแล้วอากาศเป็นยังไงแล้วค่อยว่าใกล้ๆกันเดี๋ยวว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะ เราก็พยายามรวดแล้วผมอยากจะคุยด้วยนะ ผมทำคราดเนี่ยทั้งปี70เลยนะ เอากับผมดินะ ไม่ได้ว่าเวลามีว่างเราก็ถอดดวงเลยนะ วันนี้ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ร่วมกันมา ผมก็ถือว่าทุกคนนี่นะ รักผมแล้วก็เชื่อผมนะ ถึงแม้อาจจะไม่มีเงินไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยๆสะสมกันให้ท่านผ่อนได้ บริจาคมาครับผ่อนเดือนละ บริจาคเดือนละ 3,000 นะ50 เดือนเลยครับนะก็พอดี3 ปีเสร็จเลย ไอ้เงินที่บริจาคนี่จะไปสร้างนี่เลยครับ สร้างศูนย์นี่แหละครับสโมสรรีสอร์ทนะ โฮโลเฮลตี้นี่แหละครับ
ที่อาจารย์บริจาค8 ไร่อะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ก็ยกหมดแล้วผมก็ตั้งใจว่าถ้าผมเสียชีวิตไปแล้วนะ โครงการต่างๆเนี่ย สมบัติผมเนี่ยเข้ามูลนิธิหมด และให้ทุกคนทำงานที่มูลนิธิจะได้ไม่แตกแยกไปไหน ไม่แบ่งให้ใครอ่ะอยู่มูลนิธินั่นแหละ มีกินมีใช้ไม่ต้องเอารวย พอใจไหม <laughs> เฮ้ยน่าจ่อยเลยโอ้โห
วันนี้มีคนสวัสดีมา
มีคนมาดีอะว่ามาที่ว่ามา
สวัสดีปีใหม่ของให้อาจารย์และทีมงานน่ารักสุขภาพแข็งแรงมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณครูแอดมินเพจสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวยบุญ บุญใหญ่สำเร็จลุล่วงรวดเร็ว อากาศเย็นมลพิษฝุ่นจิ๋วสูงรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับมันก็ต้องมีที่ไปพักฟื้นนะ
อาจารย์คะก่อนทรัมป์เป็นประธานาธิบดี ทองจะลงแบบสุดๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อาจารย์เช็คให้หน่อยว่ามีโอกาสลงสุดๆไหมคะ
ไม่มีฮะมันค้างอยู่แล้วมันคุณมีทองคุณไม่ต้องห่วงแล้วครับนะถ้าหุ้นไม่แน่ทองเนี่ยซื้อไปเถอะ เพชรก็ไม่แน่นะฮะที่มันมีร่วงได้แต่ทองไม่มีร่วงครับนะตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มเป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กแล้วโตเป็นหนุ่มขึ้นนะตั้งแต่มีทำงานทำเนี่ยผมซื้อทองเก็บไว้ไม่เคยเลย ไม่เคยร่วงเลยนะ
เมื่อคนตายไปแล้วลูกหลานต้องไปทำอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่และแซกี เมื่อคนทำตายไปแล้ว ลูกหลานต้องไปไหว้แบบเชงเม้งไหมคะ
ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้เพราะทำบุญ
หมายถึงเขามาทำแซกี แล้วถ้าเขาตายไปเนี่ย ลูกหลานต้องไหว้ไหมแซกีนั้นน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องคุณจะไหว้ก็ได้ไม่ไหว้ก็ได้เพราะว่าดวงวิญญาณคุณไปสวรรค์แล้วไปเกิดใหม่แล้วนะ ไม่ต้องห่วง
คนต่อไป สวัสดีครับ คนต่อไป
ครับ
สวัสดีมีความสุขนะแอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ครับผม
ขอบุญรักษาอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน
ครับ
สวัสดีค่ะแอดมินและ FC สวัสดีครับ
คือจริงๆนะ น้องปื๊ดต้องเรียกน้องปื๊ดอะ <laughs> ไม่เรียกอีปื๊ดอะน้องปื๊ดยกฐานะขึ้นหน่อยคือมันอย่างนี้นะการทำแซกีเนี่ยคือหมายถึงว่าผมศึกษาจนเรียนรู้เขาทำแซกีเพื่ออะไร ก็ไปศึกษาการเกิดการตาย
ของจีนก็เต่าไง
ไม่ใช่การเกิดการตายนี่แหละ
เต่ามังกรนะเอาไปฝังดินนะมีโอ่งนะ
นั่นแหละไอ้เนี่ยมันไม่ถูกกูยังไม่ตาย
หมายถึงมันยังไม่ครบหรือยังไง
มันไม่ใช่ครบมันผิดที่ผิดฮวงจุ้ย สุสานไปไว้นี่ไปฝังแล้วเป็นคนตาย
ทำไมของอาจารย์จะลอยฟ้าหรือไง
แน่นอนเป็นวิหารเลยวิหารเลย3 ชั้นนะ วิหารจักรวาลนฤมิตอะไรไหม
แล้วมีอะไรมาการันตีว่าตายแล้วไปสวรรค์
ผมมีวิธีอธิบายได้เลย
อย่าบอกนะให้ไปลองตายก่อนอ่ะ
ไม่ต้องลองตายผมมีวิธีการ <laughs> มีการไม่ลองตาย ตายก็ไม่ฟื้นแล้วสินะ ก็เนี่ยมีวิธีการไม่ต้องห่วง ผมทดลองอยู่เรื่องเขาเป็นคนไม่เชื่อนะเพราะเป็นคนดี เป็นคนดื้อรั้นเป็นคนไม่เชื่อนะแต่เราต้องลองครับเราต้องลองนะฮะ ลองจะรู้ว่าอ๋อมันมีจริงนะแล้วมันต้องให้ถูกวิธีด้วย หนึ่งสถานที่ตั้งต้องถูกฮวงจุ้ยโอ้เยอะเยอะครับรายละเอียดเยอะมาก เนี่ย คนมาดูแฟ้มที่ค้นคว้ามาเขียนดูสิ เป็นตั้งเลยนะเนี่ย 30-40 แฟ้มเลยครับหนักๆเนี่ย ถ้าอ่านก็ไม่จบหรอกครับ
จากประสบการณ์50 ปี
พยายามจะย่อลงมาย่อลงมา
ดูจากรอยตีนตะขาบ
ไม่มีเลยฮะ หน้าผมดูเถอะมีรอยขาดมันไม่มี แล้วไม่ได้ใช้เครื่องสำอางไม่ได้อะไรทางนั้นไม่มีนะ
แต่อาจารย์น่ายกย่องนะ
อ่า
อาจารย์เป็นคนไม่มีกลิ่นตัว
อ่า
แล้วไม่ตกกะ
อ่า
ผิวเนียนเต่ง
อ่า
ใช้อะไร
ไม่มีอะไรกินกล้วยกินกล้วยน้ำว้านี่แหละถึงบอกไงที่เราจะไปทำเคหะเกษตรเนี่ยเพื่อปลูกต้นกล้วยไว้เพราะบางทีมันขาดตลาดนี่แพงเหลือเกินหาซื้อไม่ได้ด้วย นี่แหละครับต้องแก้สิ่งที่มันขาดแคลนแล้วมันหายาก
แล้วทำไมเสียงอาจารย์มีเอกลักษณ์จัง
นี่แหละครับนี่แหละมันถึงบอกว่าถ้าเรากินดีร่างกายแข็งแรงปั๊บ เสียงมันก็ออกมาใสอ่ะ ออกมามีพลังอ่ะไม่เหนื่อยอ่ะนะพูดแล้วไม่เหนื่อย สบายนะฮะ
กินอาหารครบ3 มื้อไหมอาจารย์
ก็สองมื้อครึ่ง
2 มื้อครึ่ง แล้วครึ่งมื้อคืออะไร
ครึ่งมื้อคือกินไม่เต็มไง คือจะกินข้าวก็สองมื้อ ใช่ไหมแล้วน้อยนะก็จะเป็นอย่างอื่น
อ๋อ
เป็นซุปบ้างเป็น
เคล็ดลับได้ไหม
อะไรนะ
มื้อเช้าเคล็ดลับได้ไหม
เอาได้ไม่มีปัญหาก็อยากจะเอาอย่างผมใช่ไหมคุณไม่เคยอยากไม่เคยทำนี่นะ เช้าเช้าผมก็จะมีนี่ โยเกิร์ต กล้วยน้ำว้า
โยเกิร์ตรสอะไร
แล้วแต่ชอบไม่เกี่ยวหรือจะเอานมก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะครับขอให้มันมีแค่ โปรตีนเนี่ย โปรตีนมีแคลเซียมใช่ไหมแต่นี่มีแคลเซียมว่ามันต้องมีแมกนีเซียม เพราะถ้ามันกินโปรตีนไปนะกินโคกินในเพื่อแคลเซียมนะ คุณกินไปแล้วร่างกายมันดูดซึมช้านะ พอดูดซึมช้าปั๊บมันจะขับถ่ายออกหมด มันไม่ดูดลำไส้ลำไส้เล็กก็ไม่ดูดซึม ต้องเอาแมกนีเซียมมันเป็นเพื่อนกัน มันมีอยู่ในนี้แหละ อยู่ในกล้วยน้ำว้านี่แหละพอแมกนีเซียมกินคู่ไปเพราะมันก็จะดูดซึมเร็ว แล้วก็สดชื่นแข็งแรง
กินทุกวัน
ทุกวัน
ตอนเช้า
ตอนเช้า
ตื่นมากี่โมงถึงกิน
ผมตื่นตี 4เมื่อเช้าตื่นตี 4ปกติก็ตื่นตี 5เนี่ยนะ นานๆทีจะตื่นตี 6แล้ว
มีด้วยเหรอตี 6
6 โมงเช้า <laughs> เธอนี่มันคอยจับผิดเลยนะแม่อีปื้นนี่มันเหลือเกินนะ
แล้วกิน วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ต้องกินทีเดียวหมดเลยพลุบเลยหรือเปล่า
อะไร
หรือต้องทยอยกิน
ก็กินมื้อนึงกินมื้อนั้นให้อิ่มไปเลย
แล้วหลังจากมื้อนี้แล้วกินอะไรต่อ
หมดทั่ว ก็จะมีสาหร่าย กินสาหร่ายทะเลนะ
ต้องกินเยอะไหม
ไม่ต้องถ้วยเดียวเป็นซุปเป็นซุปซุปสาหร่ายซุปสาหร่าย
อันนี้คือเคล็ดลับกินมา20-30 ปี
ใช่แต่กินตั้งแต่อายุ50กว่าจน80เนี่ย มันเลยรู้สึกว่าอยู่ตัว เหมือนสตาร์ฟไว้อะมันไม่แก่ เห็นไหมเสร็จแล้วก่อนนอนเนี่ยสำคัญมาก
แล้วคิ้วหายไปไหน
เนี่ยมันที่ไปถ่ายหนัง ไปเล่นหนังจับโกนหมดเลยคิ้วเคิ้ว คิ้วเคิ้วผมโกนเกลี้ยงเลย
ขอดูได้ไหม
จะดูทำไมก็ดูข้างหลังได้ไหมเปิดหัวเขาดูอ่ะ
บางทีก็ตกใจนะนึกว่ามาวัดไม่เข้าวัดหรือไง
<laughs> ไม่มีหรอกไม่มีหรอก เดี๋ยวห่มเหลืองไม่เข้าวัดเลย ก็ดีนะอายุปูนี่ยังเล่นหนังได้นะ
มีคนฝากทำบุญมา
มีเลย คนทำบุญวันนี้ก็มี FC ทั้งหลายนะ เนี่ยถ้าบอกว่า รายชื่อทั้งหมดเนี่ยผมทิ้งไม่ได้ครับ100-200 คนเลยนะ คุณนงรัก คุณนงรัก คงทำนะ โอนมาร่วม ทำบุญแผ่นหินหยก จำนวน4แผ่นแผ่นละ500 บาทเป็นเงิน 2,000 บาท สำหรับแผ่นหินหยกสลักชื่อครอบครัว4 คน 4 แผ่น ติดเสาต้นที่2ไว้ เสาต้นเดียวกันละค่ะดีมาก มี อารมณ์คงธรรม นงรักคงธรรม พลังธรรมคงธรรม แล้วก็ พุทธพรคงธรรม ส่วนของสมนาคุณ ขอเป็นสะสมไว้ก่อน ไว้รับของอื่นค่ะ สาธุยินดีในบุญนะครับเดี๋ยวผมมีของเยอะปีหน้านี่นะเตรียมมาเยอะแล้วนะ ของดีทั้งนั้น ของที่ไม่มีอ่ะมันเรียกว่าหาไม่ได้กันนะ คุณวิไลคงทนนะครับ ได้โอนมาทำบุญ 1,500 บาทแบ่งเป็นเงินผ่อนผ้าป่า4 กองที่จองไว้ สร้างตำหนักเทพราหู1 กอง งวดที่24จำนวน500 บาท รวม24 ครั้งก็เป็น 12,000 บาท บรรจุดวงครอบครัวในองค์เจ้าแม่กวนอิม3 กอง งวดที่4งวดที่24จำนวน 1,000 บาท ก็รวม24 ครั้งเป็นเงิน 24,000 บาทสาธุยินดีในบุญนะครับ คุณกมลพันธ์ไกรทองครับได้โอนเงินมา ทำบุญกับมูลนิธิ 1,000 บาท วันนี้จะออกรถใหม่ ตามฤกษ์ที่อาจารย์ให้คดี จะได้ฤกษ์งามยามดีในการออกรถ ขอให้โชคดี ขับขี่ปลอดภัย มีโชคมีลาภ กับรถใหม่คันนี้นะคะ สาธุยินดีในบุญนะครับนะ ก็อย่างที่บอกกันนะ เพราะเราต้องอาศัยกันนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะมีมูลนิธิเป็นที่ปรึกษาเรื่องด้านโหราศาสตร์กันนะ และจริงๆนะ เพราะบางคนก็อาจจะมีภารกิจการใช้เงิน แล้วก็เงินไม่มีคงคลังไม่มีเงินเหลือฝากครับไม่เป็นไร แล้วอาจจะมีลูกหลานบางทีตกงานนะ เดี๋ยวก่อนครับให้โครงการมูลนิธิขึ้นเป็นที่เป็นทางเรียบร้อยนะครับนะ เรามีการเสริมอาชีพอีกครับนะ <laughs> เอาคนตกงานมาเนี่ย ก็จะพลอยให้ท่านได้มีงานทำครับไม่ต้องห่วงครับ โครงการผมไม่ต้องเราทำเล็กๆครับ ทำเล็กๆในป่าใหญ่ครับค่อยๆทำเพราะเราไม่ได้กู้มันจึงได้ช้า เพราะผมเคยกู้มาแล้วครับมันก็
เป็นไง
ล่มสลายภายในไปไม่เกิน5 ปี ดอกเบี้ยมันวิ่งเร็วเหลือเกิน ไปเจอต้มยำกุ้งทีเดียวครับหงายท้องเลย
เกือบหมดโน้หมดตัวเลยใช่ไหม
มันหมดเลยถูกฟ้องล้มละลาย10 ปีที่ไม่ทำอะไรเลย กว่าจะรอดมาได้นี่มันต้องใช้ดวงครับนะเราเลยเชื่อไงเชื่อเรื่องดวงแล้วก็เชื่อเรื่องไอ้นี่ ธรรมชาติเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับเรื่องจักรวาลเรื่องอะไรเยอะแยะโหราศาสตร์นี่มันเชื่อได้เลย นะ ที่รอดมาได้นี่แหละครับเพราะโหราศาสตร์นะ จึงบอกว่าเมื่อเรารู้แล้วเราก็เอามาช่วยคนอื่นซะ เราก็มีความสุขครับ เราไม่ต้องไปรวยเพื่อน ดีกว่ารวยเงินครับนะเงินทองตายเราเอาไปไม่ได้แต่ถ้ามีเพื่อนแล้วนะครับเราเจอกันได้ครับ บนสวรรค์ครับนะเจอกันได้อีกภพหนึ่งครับนะเดี๋ยววันหลังจะมาคุยเรื่องสวรรค์ครับมี7 ชั้นมีชั้นไหนบ้างที่เราจะไปนะ แล้วไปถึงนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกัน นะถ้าใครยังไม่ได้ ร่วมก็เชิญนะครับ 0818284964 นะครับนะหรือจะจองเนี่ยจองทำแซกีนี่ก็ได้นะฮะจองไว้ก่อนก็ได้นะฮะเพราะว่าเรามีจำกัดไม่เอามากครับนะครับวันนี้ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ พรใดอันประเสริฐจะมาเกิดแก่ FC ทั้งหลาย และผู้ที่สนับสนุนสร้างพุทธเกษตรธรรมสถาน ขอบารมีพระพุทธเจ้า5 พระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84 ปาง พระพรหม3 ปาง จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และคนในครอบครัวมีอายุมั่นขวัญยืนสุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพดีมีความสุขคิดทำอะไรก็สำเร็จสมหวังทุกประการ กิจการเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวย โชคดีตลอดปีตลอดไป ขอให้ทุกท่าน มีความสุขแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงสาธุสาธุสาธุ